เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับบี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bump Superbrawl นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ปรับภาษาไทยไม่ได้นะ เกมนอกกระแสนะครับ เปิดโหลดบน store ไทยทั้ง iOS และ Android นะครับ เกม 11 Tactic Bowl นะครับ ที่ผสมผสานระหว่างแอคชั่นกลยุทธ์และการต่อสู้ 1-1 โดย Ubisoft นะครับ ภายในเกมมีสนาม arena รูปแบบต่างๆ ให้ร่วมสนุกทั้ง Bowl Battle 3 KO คือที่มีลองเล่นเนี่ย มันอาจจะเป็นเกมนอกกระแสนะครับ ตอนนี้นะแต่มีลองแล้วมันสนุกนะ ก็เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกัน เดี๋ยวลองดูมีรีวิวแล้วกันนะครับ มันก็จะมีแจกฮีโร่ให้เราอยู่ประมาณหลายตัวนะ ประมาณ 6 ตัวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ คือมันจะลงก็คือตอนแรกtop center bottom อันนี้มันจะลงก่อน 3 ตัวแล้วไอ้3ตัวข้างล่างเนี่ย ตัวไหนตายจะค่อยๆสลับมา ซึ่งเกมเนี้ยมันก็วัดกันที่ว่าถ้าเล่น 3-3 นะ ใครตายก่อน 3-4 เนี่ย อีกฝั่งนึงก็ช้าไปเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีคนอนุญาตรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ หมีก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แหละเล่นไปตาหนึ่งแต่ว่าเล่นแล้วมันใช้ได้อยู่นะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะบอกว่าถ้าเราสามารถล็อกอีกฝั่งหนึ่ง3ได้เราก็ชนะเลยนะครับ นี่เราก็กดเลือกไปที่ตัวละครเลยครับ เข้าไปซัดเลย แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสที่ฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะเคลื่อนหลบเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเขารู้แกวเราอันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เขาเคลื่อนระเบิดใส่เรา อันนี้แปลว่าเรามาถูกครับ เราก็จะฆ่าได้ตัวหนึ่งก่อน เฮ้ยเขาไม่ตายเหรอวะ เหลือหนึ่งอ๋อตายเราเหรอครับ โอเค เดี๋ยว มันฆ่าไอ้นี่ก่อนดีกว่า KO ไป เอ๊ะมันจะโดนเพื่อนเราด้วยนี่หว่า แต่ไม่เป็นไรครับ มันตายก่อนได้ตัวหนึ่งก่อน เฮ้ย มันหลบนี่หว่า โอ้โห เราเสีย turn เลยครับตานี้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบดักความคิดกันนะบางทีเราไปตีเขาถ้าเกิดเขาเคลื่อนหลบเราก็ตีเขาไม่โดนอ่ะอย่างเงี้ยเขาต้องรู้แน่ว่าหมีต้องอัดเขานะครับ แต่ว่าหมีก็ไม่สนครับ เขาอาจจะต้องเคลื่อนหลบหลบไหมโอ้ยอ๋อเขาไม่เคลื่อนครับเขามาตีตัวนี้หมีก็เสร็จหมี2เลยอย่างเงี้ยเปี้ยงเอาโดน3เลยครับ ถือว่าคุ้มมากเลยนะ สามารถใช้ ultimate ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหมีใช้ให้ดู อ้าวลงมาอย่างนี้เสร็จเลยครับ ไอ้นี่ไอ้ตัวนกเนี่ยโหด นี่ทำให้ตา ultimate ครับ อย่างมากเขาหลบได้ตัวหนึ่งก็โดนอีก2ตัวนี่ครับ โดนเข้าไปจ้าซับไปเยี่ยง Phoenix Rebirth ไปเยี่ยงโอ้ยอีกตัวหนึ่งไม่โดนครับแต่โดนเผาตายตัวหนึ่งแน่นอนอ่ะอย่างเงี้ยบึกเรียบร้อย ท้าย2เลยครับชนะแล้วเห็นนะ ถึงตัวใหม่เขาจะมาแต่ว่าเห็นว่าเราขึ้นวิน 3-3 ก่อนเราก็ชนะเลยประมาณนี้นะครับ เอาเสียงหมีอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้หมีไม่ค่อยสบายนะครับพักมา 3-4 วันแล้วยังไม่หายเลย แล้วก็ตอนนี้ก็มีไอ้เว็บอะไรก็ไม่รู้ KM33 แม่ง <laughs> มาสแปมคลิปของหมีแทบทุกคลิปเลย แต่หมีไปดูนะส่วนใหญ่พวกเว็บใหญ่เขาโดนกันหมดเลยนะตอนนี้ เบื่อคือต้องมานั่งไล่ลบเนี่ยแหละ คลิปละ10คลิปละ10โหเหนื่อยมาก นี่ก็แปลว่าช่องหมีก็เป็นช่องใหญ่แล้วเหรอเนี่ยกูเพิ่งรู้ตัวแล้วเนี่ย คือเขาต้องไปเล่นแต่ช่องใหญ่มาเล่นช่องเล็กทำไมวะกูยังงงอยู่เลยเนี่ย คนตามยังไม่ถึงล้านเลยพี่จะแกล้งผมทำไมเนี่ย แต่จริงๆเขามีคนติดต่อหมีเรื่องโฆษณาพวกเว็บพนันแต่หมีไม่รับไง เขาเลยแกล้งหมีบอกอันนี้หมีไม่รู้นะมีติดต่อมา3โฆษณาเลยไอ้พวกเว็บเทาหมีมองว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะมันก็เหมือนให้คนเป็นติดการพนันอ่ะ บางคนติดการพนันนี่คือแบบบ้านแตกสลายขาดหมีทำอย่างนั้นไม่ได้ว่ะขออภัยนะโฆษณาให้อ้าวอันนี้เขารู้เห็นไหมเขาก็หลบเราเราก็ยิงอันนี้เราก็จะโดนฟรีๆนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะ บอกว่าเขามองเราขาดครับ โหยิง2ยิงมันอย่างเงี้ยยังไงถึงเขาหลบ1ก็ต้องโดน1ครับอ่ะดูดิมันจะหลบไง ตัวคนนั้นหมีโดนครับไม่เป็นไร อันนี้เราคุ้มกว่าเราโดน2ครับ แลกกันไปว่างั้น เอาละโอ้โหมาอยู่3อย่างนี้เสร็จหมีครับฟินิกซ์อิคิเอาไปเลย ยกกันเราครับ แต่เขาโดน3ไม่เป็นไรครับเราก็โดนเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเขาเจ็บกว่า นี่โอ้โหเป็นไงชนะเรียบร้อยเอาง่ายๆนะเกมนี้หมีมองว่าเราเล่นทีละ2ทีละ3ครับถ้าเล่นทีละ1ไม่คุ้มหรอก เพราะว่าแลกกันจริงๆเขาได้1เราได้3เห็นไหมเราก็ชนะประมาณนี้นะครับ เรียกว่าเป็นการรีวิวเกมหมีว่าสนุกนะอาจจะเป็นเกมนอกกระแสสักนิดนึงเพื่อนๆลองเล่นดูเปิดใจดูครับสำหรับ Bump Superbrawl โอ้ยจะอ้วก เปิดโหลด store ไทยทั้ง iOS และ Android สามารถพิมพ์ชื่อเกมได้เลยครับมาโหลดได้2 store เลยนะสนุกนะลองดูแล้วกันลองเปิดใจดู หมีไปดูมา ในบอร์ดเขาก็บอกสนุกกันหมดเลยนะอาจจะแบบดูมันนอกกระแสไม่มีการโปรโมทนะครับแต่ว่าใช้ได้ทีเดียว แล้วเจอกันนะครับเผื่อใครเล่นเกมนี้สนุกก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เป็นหลักฐานหน่อยเร็วเผื่อจะมีคนมาเล่นตามนะครับ